โหเล่นกันแต่เช้าเลยเหรอลูก เอา มาดิโอบอกอะมาดิพี่ว่าละโอ้ โห โหแบบนี้ก็มีด้วยเหรอเรียกเอาเลยล่ะ น่ะน่ะน่ะ มันกุ๊กแต่เช้าเลยแบบนี้เอา สนุกแต่เช้าเลย จะเข้าไปทำอะไรเอ้าแม่ดีก็ได้ แน่อันแน่โอ้ยคึกคักอะไรคนนี้โอ้คึกคักอะไรนะเมื่อคืนนี้โดน ประทัดเข้าไปเราไม่เห็นคึกคักเลยอ่ะ อืมเมื่อคืนเด็กน้อยกลัวประทัด เมื่อคืนเด็กน้อยกลัวประทัดนะ อ้าว ตื่นเช้ามาคึกคักเลย ตื่นเช้ามาคึกคักเลยอ่ะ พี่จะไปไหนถามดิพี่จะไปไหนครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่เอานะ ไม่เอานะไม่เอานะไป ไม่ดีกันคึกคักเลยวันนี้ หนุกหนานอะไรแต่เช้าเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ย ขาสั้นๆนะ สั้นๆนะโห โหโอมไม่เล่นแล้วล่ะไปเรียกโอมาดิ โอเหรอมันขี้เกียจล่ะมันไม่อยากออกกำลังกายเลยล่ะ ไปเรียกโอมาแม่ดิกแล้ว เร็วเร็วเร็ว วิ่งออกกำลังกายสักหน่อยเร็วเดี๋ยวก็จะกินข้าวแล้วเร็ว โอก็ไม่อยากเล่นละโอก็เหนื่อยเกินละ โอจะนั่งรอตรงนี้ล่ะตาเดี๋ยวตาตาก็มาล่ะ น่ะเอาละ นี่ <laughs> อย่าเอาปากออกไปลูก ไปไหมล่ะไปอยู่กับพี่เขาไป อยู่กับพี่เขาไหมล่ะ ไปเร็ว ไปเร็วเร็วไปเข้าไปในบ้านไปเร็ว แม่นะง่วงมาโอ้เล่นข้าวเดียวมันงำเมื่อยอะแม่นะ แม่นะมาเลยเล่นอีกแล้วอะเล่นก็ไม่ดีดีกว่า เอา เอา อะไรวะ นิ่งหมดเลยอ่ะ ฮะนิ่งหมดเลยเหรอลูก อันนี้ก็นิ่งเหรอโอ้พ่อหนูมาทำอะไรแต่เช้านี่ เฮ้ยพี่แว่น พี่แว่นไปไหนอ่ะพี่แว่นไปหาแม่จ๋าแน่ๆเลยโอปะ โอปะ แว่นไปหาแม่จ๋าแล้วมันได้กลิ่นนะของกินนะ มันได้กลิ่นของกินดิ เอาไม่ไปหรอ โอ้แม่ทำกับข้าวอยู่นู่น พี่ตังนอนข้างบน ไม่เล่นแล้วเหรอ เหนื่อยแล้วเหรอลูก วันนี้หนูอาบน้ำแล้วลูกนะ เดี๋ยวป้าต้องไปเอาข้าวให้พี่แดงกับพี่ดำก่อน เดี๋ยวป้าจะไปซื้อ แชมพูอาบน้ำมาให้หนู อย่าไปทำให้พี่นะ ไปแค่กินน้ำก็พอนะอเจ้า ตังกันระวังตัวตลอดเวลาละตังก็ย่านนะ ตังทาขมิ้นตัวเหลืองเชียว โอ้ มาไหมลูก จะกินข้าวยัง มาเร็วปั๊บคลุกข้าวให้เร็ว มาเร็ว มาแล้ว ป๊าจะให้กินข้าวแล้วเหรอแล้วโอ้ก็หิว เอ้าทำไมแวะข้างทางกันนะ โอ้ กินไหมข้าวนี่มาเร็วๆเอ๊ะมัน อ้าวมาแล้ว มันยังไงนะ มันแวะหน้าแวะหลัง มันทำยังไงนะคนนี้เลย โอ้ก็จะแวะนิดหน่อยละโอ้ เอาเดินผ่านเฉย จะไปรอแล้วเหรอ จะกินข้าวยัง โอ้ยมันเป่าพัดลม เอ้ามันเป่าด้วยกันลูก มานั่งด้วยกันลูก พี่โอก็นั่งข้างหลังก็ได้ มันก็เย็นเหมือนกันแหละ น่ะ โอก็จะ เออ ให้น้องนั่งด้วย เว้ยสิแย่งกันไหนเว้ย พัดลมกับเป่าเห็นอยู่อะ ยายมาแล้วเหรอ โอ้ก็เป่าด้วยคนนี่พี่ว่าแล้ว ไม่อยากให้มันเป่านะมันเดี๋ยวมันกินพัดลมไปเบิดแล้วแม่นะบ่ได้เย็นนะ โอ้ยก็จะเย็นเกิน เล่นเหนื่อยแล้วก็มาเป่าพัดลม ยายมันเย็นแห้งอะยาย อะไรนะ เอาแม่ถูบ้านนะลูก พื้นมันแห้งยัง น้ำยากัดตูดเลยนะ อืม เอาละ พอจุดประทัดนะครับทุกคน สงสารเด็กน้อยจังเลย อืมมาแม่ลูกมา มาเร็ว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  ตายละ โอ้กับแว่นไม่กลัวหรอก แต่ว่าไม่ดีละกลัวมากอะ มาลูกมา ไป ไปไป ไปไป แม่ดิกมานี่ลูกมา มาหาป้าเนี่ยมามา มามามาไม่กลัวไม่กลัว พี่แว่นไม่กลัวหรอกป้า เอาบอกอ้วนไม่กลัวมันไปไหนอะ โอ้ก็จะไปเห่าบอกอะว่าอย่าจูดเหรอโอ้ก็ตกใจเฉยอะมานี่ลูกมา แม่ดิกไม่กลัวหรอกแม่ดิกตัวสั่นนะ โอ้ก็ไม่กลัวหรอก จุดอะไรนักหนาเนาะมนุษย์ก็ได้ จะไปห้ามเขาก็ไม่ได้เนาะอ่ะเป่าพัดลมต่อไปลูก พี่ตังกลัวไหม ตังเอาไว้ยานนะมีตั้งแต่ไม่ดีกับหางตกเลย <laughs> สงสารหนูตังเลย ไปอยู่ในกรงดิลูกโอ๊ยแม่เอากรงไปผึ่ง โอ้ก็ไปนั่งดิ เดี๋ยวก็ตกใจอีกอ่ะ โอ้ก็จะนั่งกับพี่แว่นดีกว่าล่ะ พี่แว่นเราอย่าหนีโอ้นะโอ้ก็กลัวนะ โอ้ก็กลัวเป็นนะ เมื่อคืนเขาก็จุดกันตีสามนะครับทุกคน ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันตีสามแล้วก็พากันจุดอยู่ได้ สงสารน้องละ ไปละมามาหาป้าป้านี่มาลิ้นห้อยแล้วน่ะ มานี่ มา ไม่กลัวหรอกไม่กลัว กลัวทำไมแค่เสียงเองพี่แว่นยังไม่กลัวเลยอะ แว่นนะว่ายานนังแต่ว่าแว่นแว่นยานนังแต่มันตกใจซื่อ
โอ้ก็ไม่กลัวหรอกแต่ว่าโอ้ตกใจนิดหน่อยล่ะ อืม ไม่กลัวไม่กลัว
แม่ดิก็เข้มแข็งกว่าทุกปีแล้วเนี่ยตอนนี้แม่ดิสั่นแล้ววันนี้ไม่ค่อยสั่นแรงนะ ลิ้นห้อยเฉยๆเลยลูก
โอ้ไม่กลัวทั้งนั้นแหละโอ้จุดมาโอ้ก็วิ่งหนีแค่นั้นเองล่ะ <laughs> วิ่งมาปักพัดลมเลยล่ะ
ไม่กลัวหรอกกลัวทำไม แค่เสียงประทัดนิดหน่อยเอง อืมมาไอพ่อไอโอ้อะไรโม วิ่งกลับแทบไม่ทันแล้วมันกลัว มันตกใจ ไม่ใช่มันกลัวมันตกใจนะ โอ้ไม่ดิกสั่นทำไมลูกเขาหยุดแล้วอ่ะ เนี่ย กลัวทำไมอยู่กับป๊าป๊าไม่ต้องกลัวกลัวทำไม เลิกกลัวแล้วเห็นไหมพี่ตังยังนอนเฉยเลยอ่ะพี่ตังไม่สนใจเลย ตังก็ไม่ได้ย่านเนอะแต่ว่าตังตกใจนิดหน่อยเมื่อคืนตังก็มานอนกับน้องเลยอ่ะไม่ต้องไปหางตกยังจะไปอยู่ มา วันนี้จะไปให้ข้าวน้องหมาจรนะครับ ให้ข้าวเด็กน้อยเสร็จก็จะเอาไปให้ข้าวหมาจร พี่แดงกับพี่ดำอ่ะไปใกล้ๆเดี๋ยวเขาจุดโยนประทัดมาใส่ไม่รู้ด้วยเด้อ
โอ้ก็ไม่กลัวโอ้ก็จะเห่าไล่เลยเหรอ ทำแบบนี้ได้ยังไงล่ะโอ้ก็ตกใจล่ะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ